แชร์ประสบการณ์ประกันสังคมจากทางบ้านนะครับ คนนี้ส่งมาตรา สามสิบสาม นะครับ เมื่ออายุ ห้าสิบห้า ก็ไปสอบถามนะครับ ได้บำนาญมา สามพัน บาทนะครับ เขาบอกว่าห้ามยุ่งเกี่ยวกับมาตรา สามสิบเก้า อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ มีการแชร์มาจากคลิปวิดีโอนะครับ เงินบำนาญ เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อเดือนมาจากไหน คำนวณเงินบำนาญด้วยตัวเองง่ายๆนะครับ อ่า คนนี้ก็เลยแชร์ความคิดความเห็นมาว่าหากส่งเงินประกันสังคมมาครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนแล้วสำหรับมาตรา สามสิบสาม นะครับ เมื่ออายุครบ ห้าสิบห้า ปี ควรไปสอบถามสิทธิ์เงินชราภาพว่าได้บำนาญ สามพัน บาทหรือเปล่า และห้ามไปยุ่งเกี่ยวกับมาตรา สามสิบเก้า นะครับ มันจะทำให้เบี้ยบำนาญชราภาพเราลดลงแบบเสียความรู้สึก ควรใช้บัตรทองหรือบัตร สามสิบ บาทดีกว่าครับ ย้ำอย่าเผลอไปสมัครมาตรา สามสิบเก้า เท่านั้นแหละนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความคิดความเห็นนะครับ ถามว่ามาตรา สามสิบเก้า ทำให้บำนาญน้อยลงไหมนะครับ ก็ต้องตอบก่อนว่า บำนาญจะน้อยนะครับ เมื่อฐานเงินสมทบน้อยลงนะครับ ซึ่งมาตรา สามสิบเก้า จะใช้ฐานเงินสมทบเดียวกันตลอดทั้งมาตราก็คือฐาน สี่พันแปดร้อย บาทนะครับ เป็นฐานในการคำนวณเงินบำนาญ ถ้าเราไปส่งมาตรา สามสิบเก้า ในช่วง หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยพอดีนะครับ อย่างเช่นนะครับ เราทำงานมาถึงอายุ ห้าสิบ ปีนะ ทำงานมาตั้งแต่ต้นเลย ถึงอายุ ห้าสิบ ปี ส่งมาตรา สามสิบสาม มาตลอดเลย ฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน พออายุ ห้าสิบ ปี เกิดมีเหตุให้ตกงานกระทันหันนะครับ และนะครับ ในช่วงเวลานั้นคุณไม่สามารถที่จะหางานหรือกลับไปทำงานได้ คุณก็เลือกที่จะประกอบธุรกิจส่วนตัว และเลือกที่จะต่อมาตรา สามสิบเก้า นะครับ การต่อมาตรา สามสิบเก้า ในช่วงอายุ ห้าสิบ นะครับ กะว่าเดี๋ยว ห้าสิบห้า แล้วค่อยยื่นบำนาญ ในช่วง ห้า ปีนะครับ ก่อนยื่นบำนาญ ถ้าอยู่มาตรา สามสิบเก้า เนี่ย แล้วพอออกไปปุ๊บแล้วยื่นบำนาญ จะทำให้ฐานเงินสมทบในช่วง ห้า ปีนั้นเป็น อยู่ที่ สี่พันแปดร้อย ทันทีเลย แทนที่ฐานเงินสมทบจะอยู่ที่มาตรา สามสิบสาม ก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน ใช่ไหม ฐานมันตกลง สาม เท่าอ่ะ หนึ่งหมื่นห้าพัน กับ สี่พันแปดร้อย เห็นไหม ต่างกัน สาม เท่า เป็นผลให้บำนาญต่างกัน สาม เท่าด้วยเช่นเดียวกัน บำนาญก็เลยออกมาน้อย อย่างที่หลายท่านเคยดูในคลิปวิดีโอหลายๆคลิปวิดีโอ พอบำนาญน้อยลง มันก็เป็นผลทำให้เรานะครับ เอ่อ อยู่ไม่ได้นะครับ เพราะบำนาญมันได้หลักพัน สองพัน อย่างเงี้ยนะครับ มันไม่ไหว คุณพอคุณอยู่ไม่ได้เนี่ย มันก็เกิดปัญหาแล้วนะครับ การจะกลับไปแก้ไขมันมีวิธีวิธีการเดียวคือการกลับไปทำงานนะครับ ในเพื่อส่งมาตรา สามสิบสาม ให้ฐานเงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเป็นอยู่ที่มาตรา สามสิบสาม และอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ใหม่ ซึ่งการจะทำแบบนั้นน่ะไม่ใช่เรื่องง่าย อันนี้ก็บอกกันแบบตรงไปตรงมาเลย มันไม่ใช่เรื่องง่าย นะครับ มันเป็นเรื่องที่ คนอายุเยอะๆจะกลับไปสู่จุดแบบนั้นแหละมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ทำกันง่ายๆไม่ได้ในทุกอาชีพนะครับ เพราะนั้นก็ระมัดระวังในประเด็นนี้ซึ่งนี่คือเรื่องที่ คนนี้อยากจะแชร์นะครับส่วนมาตราสามสิบเก้าหากเราไม่โฟกัสบำนาญเลยมีนะมีคนที่เคยแชร์กันเข้ามาว่าเขาเนี่ยอยากโฟกัสเรื่องสิทธิประโยชน์กรณีรักษาพยาบาลนะครับและเขาเลือกต่อมาตราสามสิบเก้าเพราะรู้แล้วล่ะว่าเขาจะใช้สิทธิประโยชน์ตัวนี้ไม่ได้สนใจเรื่องบำนาญ เขาก็เลยเลือกต่อมาตราสามสิบเก้าซึ่งทำได้นะครับเพราะว่าบางคนเนี่ย ไม่อยากใช้คือโรงพยาบาลใกล้บ้านเป็นโรงพยาบาลที่ไม่ได้อยู่ในบัตรทองอะไรแบบเนี้ยนะครับและไม่และเป็นโรงพยาบาลเอกชนแล้วเขาสะดวกใจที่จะรักษาในโรงพยาบาลเอกชนนี้ซึ่งรับประกันสังคม เขาก็มองว่าอันเนี้ยน่าจะดีกว่าอย่างโรงพยาบาลของผมเนี่ยโรงพยาบาลใกล้บ้านสุดเนี่ยเป็นบัตรทองก็จริงแต่ ดูแล้วคนเยอะมาก นะครับในโรงพยาบาลที่ผมใช้สิทธิประกันสังคมเนี่ยเป็นโรงพยาบาลเอกชนที่ถัดไปอีกประมาณ ห้าหก โลซึ่งไกลกว่าโรงพยาบาลแรกนะครับแต่สะดวกกว่านะครับเป็นเอกชนที่ดูสะดวกกว่าเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมกว่าซึ่งในตอนเกษียณเนี่ย นะครับผมอาจจะไม่ได้เลือกบำนาญก็ได้นะมันไม่แน่ผมอาจจะเลือกประกันสังคมแล้วก็เลือกจะใช้บริการโรงพยาบาลเอกชนโรงพยาบาลนี้ก็ได้นะครับเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการจัดสรรไม่มีผิดไม่มีถูกเราแค่ แสดงทัศนะในอีกมุมมองหนึ่งเท่านั้นซึ่งมุมมองนั้นก็ไม่มีผิดไม่มีถูกไอ้มุมมองที่ส่งมาตราสามสิบเก้าแล้วทำให้บำนาญน้อยลงมันก็จริงมันก็ถูกนะครับมันก็ถูกต้อง ด้วยมุมมองหนึ่งมันมีเหตุและผลของมันอยู่เพราะฉะนั้นนะครับลองเลือกดูนะครับแล้วกันนะเดี๋ยวผมก็คงเอามาแชร์กันเรื่อยๆเกี่ยวกับประสบการณ์คนอื่นๆนะครับเพื่อจะได้เป็นการ แสดงทัศนคตินะครับในอีกมุมมองหนึ่งละกันฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับโดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เดินนะครับเข้า ดับเบิลยู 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 นะครับ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับแล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับหากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับจะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับและกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักหมายเลขโทรศัพท์นะครับรหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับคำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับ สามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้ทำการคลิกขอ โอ ที พี นะครับ โอ ที พี จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก โอ ที พี นะครับ หก หลักแล้วก็กดยืนยันนะครับ มันจะขึ้นคำว่ายืนยัน โอ ที พี สำเร็จ เมื่อยืนยัน โอ ที พี สำเร็จแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคมกรอก username นะครับ แล้วก็ password ได้เลย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ อีกเรื่องหนึ่งขอเตือนภัยนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัย หนึ่ง นะครับ ดาวน์โหลดแอปจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่น Apple Store Google Store นะครับ Play Store นะ แล้วก็ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานแอปนั้นนะครับ แล้วก็ สาม นะ ทำรายการด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ ไม่ส่งมือถือต่อให้คนอื่นทำรายการให้นะครับ ไม่ดัดแปลงปฏิบัติการนะครับ อย่างเช่น Jailbreak หรือ Root นะครับ ไม่คลิกลิงก์จาก เอส เอ็ม เอส นะครับ หากสงสัยสอบถามไปยังหน่วยงานต้นทาง อย่างเช่นธนาคาร ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ อย่าตั้งรหัสที่เดาผ่านง่ายนะครับ และเปลี่ยนรหัสทุกๆ สาม เดือนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญดูแลคำแนะนำผู้สูงอายุด้วยนะครับ ระมัดระวังผู้สูงอายุเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นการนะครับใช้ Mobile Banking อย่างปลอดภัยแล้ว อีกเรื่องสำคัญนะครับ ห้า สิ่งที่ธนาคารตัวจริงจะไม่ขอให้คุณทำ หนึ่ง ถามข้อมูลลับที่ใช้ในการทำธุรกรรมคุณ ขอให้ส่งข้อมูลส่วนตัวหรือข้อมูลทางการเงินไปให้นะครับ ให้กรอกแบบฟอร์ม online banking ในในลิงก์ที่ส่งมาให้ ซึ่งเป็นลิงก์แปลกปลอมนะครับ สี่ นะครับ ขอให้ลองทดสอบนะครับ ธุรกรรมออนไลน์ต่างๆ ให้ทดสอบโอนเงินอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็เสนอให้ใช้แอปที่ไม่ใช่มาจาก Official App นะครับของธนาคารระมัดระวังด้วยมิจฉาชีพนะครับ มาในรูปแบบต่างๆ หากไม่ทันระวังเงินของคุณอาจจะตกเป็นของมิจฉาชีพได้ระมัดระวังด้วยนะครับ